โอเค แมปเยอะเกิน อยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไง อ้าว โอ้ย ตกใจหมดนึกว่าสตรีมหาย โอ้ยจิ้มอะไรก็แหลก ปรับใกล้ไว้เลย โอเค มองทำไม สวัสดีครับ มาแล้วครับ ด่านเดือดมาแล้วครับ เล่นด้วยได้ไหม อันนี้ไม่แน่ใจครับผมเดี๋ยวจะลองเปิดห้องดู รหัสเดี๋ยวจะบอกเลย รหัส ถ้าเข้ามาแล้วมันมีรหัสคือ ตามชื่อผมอ่ะ1337อ่ะ เอาง่ายสุดเลย อยากจะลองเปิดห้องดู กลัวอย่างเดียว กลัวแอปไลฟ์สดหาย หายทีคือ โอ้ ต้องไปตั้งค่า อย่าหายนะลูกพ่อ อย่าเพิ่งหาย ใจเย็นนะลูกพ่อ อย่าหายละขอร้อง ยืนยัน ผมผ่านได้แล้ว เอ้ย จริงเหรอ <laughs> ผ่านได้ด้วยเหรอ โอ้ เก่งนะ